รีวิวหุ่นทีเล็กภายในหนึ่งนาที แต่รอมันเกิดก่อนแป๊บหนึ่ง ทีเล็กจะมีการโจมตีแบบปกตินะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผม เป็นการโจมตีแบบสี่ครั้งนะครับผม skill แรก เป็นการชาร์จค่ะไม่ใช่เป็นการชาร์จนะเป็นการค้างไว้อยู่แบบนี้ แล้วก็ปล่อยคลื่นพลังด้วยหางนะครับ skill ที่สองนะครับผม เป็นการดึงศัตรูดูดด้วยเข้ามา แล้วปล่อยพ่นไปนะครับผม skill ที่สามเป็นการ ข่วนไปด้านหน้านะครับผม skill ที่สี่เป็นการกระโดด แล้วก็ทุ่มนะครับผม แล้วไปดู ulti กัน ulti นะครับต้องเก็บดอกสีแดงให้เต็มก่อนถึงจะสามารถแปลงร่างได้นะ การโจมตีแบบปกติ การโจมตีครั้งที่สี่จะเป็นการแบบปล่อยคลื่นพลัง แล้วเวลาเวลาแปลงร่างนะครับศัตรูจะติดสถานะเหยื่อนะครับผมดูนะครับ จะติดสถานะเหยื่อ ยิ่งออกไกลเท่าไหร่ยิ่งจะมี damage เพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับผม skill แรกร่างปกติเป็นการปล่อยคลื่นหางไปสามครั้งสามแฉกนะครับผม skill ที่สองปล่อยดูดมาเดิมแล้วก็ปล่อยไปเหมือนเดิมเลยนะ skill ที่สี่เป็นการกัดเป็นการพุ่งเข้าไปกัดแล้ว แล้วก็ฟัดนะผม skill ที่สี่เป็นการกระโดดเข้าไปหาศัตรูนะครับผม ก็สำหรับผลทีเล็กก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย ขอให้โชคดี แล้วก็อันนี้ไม่ใช่รหัสผมนะ เป็นรหัสเพื่อน ก็พอเพื่อนซื้อผลทีเล็กมาปุ๊บก็สุ่มได้ผลเลยนะ ซื้อผลซื้อผลปุ๊บสุ่มได้เลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย